เห็ดปวกก็ออกพี่น้อง พู้นน่ะ ออกเต็มป่าเลยจ้ะ ว่าสิเอาดอกตุ่มๆจ้ะ เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ จะเอาแต่ดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ดอกอ่อนๆค่ะ เห็ดปวก งามดอกเนี่ย เห็ดปวกอ่อนๆเลยจ้ะ จะไปแกงใส่เห็ดอันนี้ โอ้ย มาซ่าพี่น้อง ดงเห็ดปวก ค่ะ แม่นเบิดเด้อค่ะ ป๊าด <laughs> ปีก่อนบ่ออกค่ะ เพราะว่าบ่มีฝน มันมักฝนค่ะ ปีนี้สาบลาบ เอาแต่ดอกอ่อนๆนะพี่น้อง นี่ค่ะ พอได้อยู่ เนาะค่ะเนาะ นี่ เขาเจ้าขี่จักรยานนะพี่น้องอะ แข่งจักรยานกันนะ <laughs> เยอะมากเลยค่ะ จะเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆจ้ะ เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งดอกใหญ่เด้พี่น้อง พู้นน่ะ ค่ะ โอ้ย เยอะเลยจ้ะ เฮ้ย กำลังขึ้น อ่อนๆ โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว อันนี้เอาดอกอ่อนๆพี่น้อง นี่ ใกล้ๆค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่คะ กูสิพาไปเอาเห็ดอัน เห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปูสวยๆจ้า นี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้นเต็มเลย เก็บพี่น้อง ฟ้าวเอาโลดจ้ะนี่ <laughs> บ่ทัน อันฝรั่งมักหลายค่ะ เห็ดอันนี้ อันเขาเจ้าแข่งอันจักรยานเด้อพี่น้อง แข่งจักรยานกลางป่า เกือบเน่าพี่น้องเอ้ย มาช้าเนาะค่ะเนาะ พอได้ย่างมาเบิ่งมื้อนั้นพี่น้องจ้า ดอกใหญ่คัก กองไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ดอกใหญ่ เพอเวอร์ ดอกนี้ใหญ่พี่น้องล่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่มีคนเห็นลาวค่ะ บ่ค่อยมีคนย่างนะคะ ว้าย พี่น้องล่ะ พุ่นจุ่มหนึ่ง <laughs> ดอกใหญ่บ่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> สามดอก สามดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆ <laughs> เสียงน้ำไหล มาสาพี่น้อง บ่มีแดด ปีก่อนนี่ โอ้ย ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย แดดหลาย งามจ้ะ สี่ดอกเลย งามงามงาม พี่น้องเอ้ย ล่ะพุ่น นั่นเห็ดเผิ้งเกาลัดพี่น้อง ดอกงามคัก ถ้าเกิดในป่าสิงามค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเกาลัดล่ะ เก็บค่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว มุ่น อยู่ในป่าสิมุ่นงาม แต่มุ่น โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เก็บยากค่ะ มันอยู่นำกอหญ้า แต่สวย เก็บกอมันก่อนพี่น้อง ค่ะ พลอย พลอยเถอะ เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มพี่น้อง มันบ่ได้เกิดหลายหรอกค่ะ มันปูค่ะ ค่ะ ค่ะ อีกดอกหนึ่ง <laughs> ของทุกปีพี่น้อง มาเอาทุกปีอยู่หม่องนี้จ้ะ บ่ผิดหวังค่ะ แต่ว่าขึ้นยังบ่เยอะเลยค่ะ ขึ้นยังไม่เยอะ ดอกนี้งามจ้ะ หลุดจอ ดอกนี้งาม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันพลอยแล้วค่ะเด้อ เอายากค่ะ มันขึ้นนำเหงาหญ้า เห็ดอันนี้มักแดดเด้อค่ะ ขึ้นนำข้างทางก็ขึ้น พี่น้องกำลังขึ้น <laughs> สิเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนเก็บหลายเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเอา <laughs> น้อยใหญ่ก็เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องล่ะ พุ่น ขึ้นนำทางย่างเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ <laughs> กำลังขึ้น กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย มุ่นเบิดล่ะ ตั้งกล้องเก็บ โอ้ย ขา ขา แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ โอ้ย งามอะเนี่ย งามงามงามพี่น้อง <laughs> สวย สวยสวย พี่น้องล่ะ เบิ่งเห็ดข่อย เห็ดมันปู เห็ดปวก เห็ดผึ้งหวาน แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยเก็บกองไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิได้หลายปานใดพี่น้อง มันกระจายกันนะจ๊ะ พุ่นน่ะ ค่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เก็บกองไว้ก่อนเนาะเนาะ ขึ้นในอันเนี้ย มอด ขึ้นกระจัดกระจาย เห็ดก็ได้ <laughs> พี่นะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พี่น้องจ๋า ขึ้นนำมอดงามเลยพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงขอโทษขออภัยพี่น้อง ข้อยเมื่อยแล้วเด้อ เสียงเบิด วันนี้ได้สองคลิป คลิปเห็ดมันปูกับคลิปเห็ดผึ้งหวานนะคะเนาะ เลยค่อยสิอันเก็บฮวมใส่กันค่ะพี่น้อง เจ้าแหบๆ ดอกน้อยก็เอาไว้ก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดมันปูกำลังขึ้น เต็มป่าเลยค่ะ พุ้น พี่น้องล่ะ พุ้น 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 กระจัดกระจายกัน พี่น้องเอ้ย ข้อยเมือบ่ได้ เห็ดเต็มกะต่าแล้ว เต็มกะกร้า เมือบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปู ทองคำ โอ้ย พี่น้องล่ะ เพิ่นกำลังขึ้นนะคะ โอ้ย จ่งไว้ก็บ่ยังเด้พี่น้อง ข้อยเคยจ่งแล้วค่ะ บ่ได้เก็บค่ะ เขาเจ้าเอาเบิด ก็เอาเท่าที่เอาได้เนาะค่ะเนาะ เบิดแฮงเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อย หมดแรง หมดแรง สิเมือยามใดค่ะพี่น้อง ข้อยมาเห็นแต่เห็ดมันปู เต็มสาบลาบ ตาลาย โทษเด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันขึ้นแบบกระจัดกระจายไหมพี่น้อง เยอะมาก ฤดูมันค่ะ ฤดูเห็ดมันปูขึ้น น้องเอ้ย หล่น เอาเก็บกองไว้ค่ะพี่น้อง เขาก็เอามาใส่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ขึ้นกระจัดกระจาย โอ้ย ขึ้นบ่ขึ้นนำกันพี่น้อง เห็ด นี่นะ ขึ้นนำน้ำ น้ำไหลล่ะพี่น้อง ไปนำน้ำไหลแม่จ้ะ เชื่อมันน่ะเนาะ ดอกใหญ่มากเลยดอก เห็ดข้าวจี่สองดอกนี่มางามแท้พี่น้อง อดบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาตัวจ้า เอาไปแกง จะมางามแท้ หวาน สองดอก แม่งสาม ลูกน้อย งาม อดบ่ได้ค่ะ ใส่ตะกร้า เต็มอันเนี้ย พี่น้องเบิ่งเห็ดข้าวจี่มันค่ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ บานถิ่มเบิด ป๊าด พี่น้อง เห็ดข้าวจี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดข้าวจี่ บ่ได้เอาหรอก เขาจะเอาเป็นหมู่จ้ะพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ จะเอาแต่ตุ่มๆ ค่ะ เมียบ่ได้ค่ะ แกงแซ่บ ข้อยสิแกงสู่กินเด้อค่ะเด้อ ข้อยบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แมงมักเลยค่ะ แบบเห็ดอันนี้ เต็มตะกร้า แต่เห็ดอัน ไก่จี้ก็ แนวใดมื้อนี้พี่น้อง ย่าว่า อู้ หล่าล่า ว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องล่ะ เห็ดมันปู เห็ดทองคำ อันนี้เห็ดอันนั้นพี่น้องล่ะ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก
Elle a tout mangé dedans.
เห็ดปวกแล้วก็เห็ดอันข้าวจี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ด นี่ค่ะ เห็ดเกาลัดจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นไวมากค่ะ มันเห็นฝนจ้ะ มันเลยขึ้นเห็ดนะคะ แล้วก็ผึ้งหวานดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ้า อันนี้ดอกแรก นี่ดอกที่สอง ที่สาม อันนี้ขึ้นเป็นครอบครัวเลยพี่น้อง <laughs> พอท่านนี่พาออก แฝดสี่ค่ะพี่น้อง แฝดสี่